สบายเลยออกมาตายแฮมกอนขมูนตุกมูลคนอาคนระมางคนเปลี่ยคนปลุงสกีเลือกลองตอมไรเยื่อมที่เปืือนเดรดผู้ยงมาตายแฮมย่าตัดคลิปกี้และก่อัตคลิปที่ผ่านกลาดโอขอขอบคุณโยอบอที่บอกเปืือนเด็กกดแชร์อวนคลิปโยรอดโยกอนขอมูนนอเปื้อนตีหนึ่งหรอซะพระเจ้าเปืือนเด็กปั้นระวังสร้างประเตะแนวกระเมอดแต่ก่ออามากคนที่เปืือนตีคอมเมนต์เราหรอซะ เมื่อสิ่งที่งมงา่ายเมื่อสิ่งที่ปโปรตีเอดทีวีกีก็น่ายก่อนแล้วแต่นอกกับพระเจา้าอีเปือนเดแตแงหน้าที่ตีโอนเลอะที่สุดเมื่อสิ่งที่สำคัญและตามมือสกีอีเจรอดแยงต่อที่เล่าเ่าซาขมุมูลมนุษย์ตีอีเมื่อพระเจ้าทรงสร้างแล้วแต่งเมื่ออีจึงครุกเยตาเรบบาพิษเราบาปเกือบอาต้นปลายสาเหตุเกิดกายในกะมืออีเจรอดแยงพรมอมหยกจำเราะจมขึ้นนี้หยัดตรุเหยัดเลภพระเจา้าสนาบป,ปะพระเจ้าตรุดหย่อเลอะเสมอ ອາມຶນ່ຫ o n g ຈືສາບຶງເທວະດາຊຶ່ງພະເຈົ້າເປັນເກີດຂໃນມួយດາບຶງນໍນີ້ປັນຄືປັນລກີຈຸມຶຫືນພະເຈົ້າອັນບຶງເທວດາທານີ້ກາຍນບເ່ງຍອງເດດນພະເຈົ້າໃນອລຶງພະເຈົ້າຫຶນຊຶ່ງເຄາຈີນບເຊັ່ຍອງນີ້ພະເຈົ້າຕວ່เທວດາປັນຄືນີ້ບໍດູລຽນດສະຫ เทวดาเป็นคือนี้เมื่อมานสาตานพระเจ้าทองว่าเทวดาบึงหน่อยอรักเทวดาเป่นคือกันนี้ดูเรียนพร้อมเทวดาทรนี้เมื่อมานสัวเมือ่อครวยรินมยมือมานสาตานไก่ฝึกลากอันจึงขึ้นเบอ้อเละสะอองดาตูดอยอกพระเจ้าห้ามอมาันเบอ้เพื่อมานจึงขึ้นเราเมื่อโอซึ่งพระเจ้าอมันเบอร์เปละสะอองยิ่มตูดดักลวงพินยี ยึนยเอําอเมอเปะสะอองยืมตูดกลวงทินีมาเบือนโลยครื่นลึงเปะมือตูดดาลิงทนะินพระเจ้าอําอันมาหักมื้นตามาอิจิฮันมารซาตานไก่เล่าโยนาซาอํบัจิอําหานในบาจิิมหเมนพระเจ้านาก็ดื่มแนวมารซาตานเล้าหดม,มาเปละสะอองนี้ นาเฮือรเปลสอองอันเปลเดเ้เกอเกือ้อกูมือกนี้มือมือศสนาแตงมาบมาบมืออีอัำยั่งลอพระเจา้าพระเจ้าบริสุทธิ์ศินธรรมเกิดจิเสกพูดน้ำอีอัำดืมอัำยั่งเกอ้อพระเจ้าดังว่าศสนาประดุใบอันยัดดะหลวงทินนี้ ตั้งนํำนี้ฮละตระดุดเดสนาป่าพระเจ้าก็ตรตกลายอีดูกนก็แต่งมาเงินสนาฮรละลตรดูดเดอีป้าพระเจ้าก็ตรตกเลาพุ่เปลร่างเดมาก,ก็เมืออ่อฮัลโลฮนซึ่งจิบุบโทษดึงนี้ดานารกอีจอายววางเมื่อนพระเจ้าเกยอันเดือสนรานใบเบือนพุ่อีจีแต่งแนวเมื่อ ยัดยอกคนดัโลก,กี้ก็อาคือเคลื่อนคือเคลื่อนอำลาราน้อยจะแต่งมือแต่งมากในพระเจ้าก็นองรักนองจูดอันนอเวรกายระดูลกายเลื่อยอกมันมัง่งพระเจ้าดังอันกดบัญญัติสิบข้อยอกคนไม่ร้นอรกายอันนอเดอันชื่อเหล่าพระเจ้าสมบูรณ์แบบบริสุทธิ์จิยัดปลอมเกอ้อเบอืเบ่อนอีต้องสมบูรณ์แบบ บริสุทธ์กฎมัญญัติสิบข้อซ่อนอันอีแ่งแนวเลืแนวสินธรรมหยอะพระเจ้าปะกกระบังอากฎบมัญญัติมอกเหล่าอาแตงรูปหุ่นอุนบูซาทานพะกระบังอันยำยงยำม,มาพระสโรลาท่าเลยาพระพันกล หาโลบหาจินรึงจูเด็กับเรื่มเดเรียงหาหอยยูในกอมอาเมอือจะแตงไรก,กฎดบัญญัติธรณีเบือนโลดนำเยอะจืมเดือ,อยํานอแตงมาพระเจ้าจะอันหนอบลุกม,มาดีนอ้อย่อเครื่องบูชาอันพระเจ้าเด้นอต่างจิกละโทษเรื่มนอย่อพระเจ้าเดนี้ จะเมือมามตู้ปลดเลี้อัมอาบอนตีดาตะว่างน้อยย่อเกลื่อมบูซานี้น้อยจะบรครออันพระเจ้าเจอะโทษเดีดเดพวอันตู้นี้ห้านแดนมาบเดอาลังมามนำานี้รึ่งจะแต่งอันมาบแต่คนกินนี้เวนเจอฟิไในเรื่องย่อเรื่องย่อฮายมเตนอเลื่องแต่งมาบกบใบง้อเมือนยำมั้ง นอประกาเครื่อมบูซาพอเดเมรีดอำอยาประโยชน์เมพระเจ้าเราโปหึมบรีเรื่มบูซาอำอยาปยชน์เดโนนอก็เนื่องหรือเราซึ่งเตท,ทือรีดประกาเครื่อมบูซาผ่านโตผ่านต่างนี้อำเม,ม่อแนวจีจ้อยอันนอเวรตัยจะรอพระเจ้าเบือนโอดอัเม,มิดแน่นอแตงเบือน อะไรออกมาตตยแหมเมือกี้ก็เื่อเรื่องราวที่อีเปือนเต็มไม่แต่พระคำของพระเจ้าที่เกิดเกิดเนจริงแต่พระคำของพระเจ้าและนอเตืองแต่พระคำของพระเจ้าและกายตะตะอันอีที่จะเปือนเต็มยังอีกต่อหนึ่งและเพื่อต่การที่จะเข้าใจง่ายก็คือการสร้างภาพประกอบเมื่อถึงนี้โอจะอธิบายเพิ่มเติมเหล่าศาสตร์พระคำของพระเจ้าการทรงสร้างรกมือมือที่เจ็ดมือมือพักแต่สิ่งที่สําคัญในการทรงสร้างของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าเปือนตีบอกเลยแต่พระคำของพระเจ้าตาคลิปที่ผ่านกลาดที่อีเปือนเตมยังร้อมยอกก็คือลาซาเมื่อพระเจ้าเปือนเตมสร้างมนุษย์อีเคลื่อนแต่พระเจ้าเปือนเตมลาซาดีนักก็คือเลือกเสมอเลือกกว่าทุกสิ่งทุกอย่างและเปือนเตมมอบอำนาจอวนขคมุกมนุษย์อีเมกอกลที่ปกครองทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าเปือนเตมสร้างเมื่อดังนี้เวลาจะเมื่อเมื่อก่อตามเวลาจะเมื่อตุ้ซองตุ้โกลเวลาจะเมื่อสั์สาวาซิงเวลาจะแหะหรือน้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าเปือนเดชสร้างยัดภายใต้การดูแลของมนุษย์แต่แตงเมื่อขอมุมนุษย์อยีจึงทุกตาเราพิรรบาปแต่เมื่ออีจิตต้องเวรกับกายเสื้อพระเจ้าเพราะว่าขมุมนุษย์อยียอมยงรุ่ยมารซาตานรุ่ยมารซาตานนี่ปิเมื่อพระเจ้าเปือนเดชสร้างรุย่ยปิเมื่ พระเจ้าเปลือนเดชสร้างทูตสวรรค์ที่เกอเปลียที่เกอปลุมแต่ว่าทูตสวรรค์คือซึ่งเมื่อคือลูซิเฟอร์ที่เกิดเปลือนเดชกบฏท,ทรยศต่อรพระเจ้าจุเป็นใหญ่กว่าพระเจ้าก็เลยทรยศต่อรพระเจ้าและพระเจ้าก็เปลือนเตเตืยเกิดประจูรยต่โลกกูกนยกีเพื่อที่จะล่องลอยและก็สร้างนารกสําหรับมารซาตานสําหรับร้ยร้าย ตะกี้นี้เพื่อนได้เราตาปฐมการหรือต้นเดิมเพือนไดเล่าเราซาตาตรีเครืงสัตยุสัตปรีที่พระเจ้าเพือนไดสร้างอูนกันี้มรสลาดประเวยจิมแนวคือเพือนไดมาิมขึ้นคนกนี้ละซาเมื่อสเมอหรือที่พระเจ้าเือนห้ามออันมาเปลสองใดตาส่วนกี้ิมขึ้นคนกนี้ก็เือนตอบเยมรเราซาอาตุสอง ป้าตังลุอ,อ,อยจะส,ส่วนกีนี่อีเบือเบื้อนแต่ยกเว้นตุ๊สองถันตีกรงส่วนกันนี้พระเจ้าห้ามอําอันมาหรือแต่ต้องเลยอําถึงนี้จะห้านมารกณันนี้จึงตอบแย่ yeah. จิ้มขึ้นคนกันนี้เราซาอําปาเจะมาห้านจริงดอกเพราะว่าพระเจ้าเบินดินเนอรเราซามือกระเมิอที่บามาเพลซองกันนี้มัดดีบาจิป้าเคลื่อนแล้วจะเป็นเหมือนพระเจ้าคือเปลื่อนแดสสานึกแต่ความเลอะและความซั่วเมื่อจิ้มขึ้นคนกันนี้เบินดีคูนเราซาโอ้ตุด๊ดซองกันนี้หน้าเปอรอและหน้าแยงด้วย พร้อมทั้งจะมุ่งหมายอนเกิดสติปัญญาจึงตาเปลสออองกณีกายมาแล้วก็ทรงอ่อนเปลือดเือและมัตริสนาปังาปาร์กอปากเลื่อนและก็สำนึกตะลอะเตล่าสาสเตในยันลุลุตุมกงปังกะเพียงโอจะอธิบายความเอ็ดแน่แล้วก็จบแต่เรื่องกี่มนุษย์อีที่พระเจ้าเปืือนเตสร้างเมื่อสิ่งที่เลอะที่ดอมที่เบียที่ปรุงที่เมือ่อกลที่สลาดปัตตังโลดแต่ พระเจ้าเปือนดเดล่าลราซะบรรดาสัตว์ป่าที่พระเจ้าเปือนเดปันอุ่นมารซาลาดกว่าป่าทั้งโลกเกือเปือนเดรอดมาจิมขึ้นกินนี่ราซะจริงหรือทั้งทั้งที่คืเอเนิแต่เมื่ออย่งเมื่อแนวกนนีนมารร้อยมานซาตานสันตราเมื่อทูตสวรรค์ที่พระเจ้ากำตัดเกือบจูเรียตโลกนกีปึกกุกันตราจุเป็นใหญ่กว่าพระเจ้าเมื่อพระเจ้าสร้างนารกอันเกิดเตและจุคนที่กบฏต่อพระเจ้าจะต้องเยียตนานรกเกือก็่อเลย,ยอย่าซอกติพักพวก ปนลาคมุมนุษย์อี้วนครุกตาเราพิโราบาพเพื่อที่จะยัดปลอมเกิดนั่นคือสิ่งที่เกิดแตงเพราะว่าเกิดปักลาพระเจ้าีิเปือนแล้วจูเป็นใหญ่กว่าพระเจ้าีิเปือนแล้วแต่ยอกปักลาขมุมุมนุษย์กนสันตานเราเาราสาจิงหรือที่พระเจ้าอําอันมาเพลสออกนั่นแตงอ่อนจิ้มขึ้นในเปือนใดีเราสาโอ้ยอําจริงดอก มาเปื่อนโลยแต่ยกเว้นแค่มือตูดที่เยตตตีเกรงส่วนยงมาตายแห่เมื่อตูดสอองที่สำนึกในความดีและความชั่วที่พระเจ้าห้ามอันเบิกมารซาตานรอดเราซะเบิดเถอ,เดดอ,สสอะเจียมห้าดดอกสวาจิสลาดจีเมื่นพระเจ้าจีเฮรจิสลาดจีเฮรนาเพื่อนได้ยงโอเมื่อจริงตามที่มารซาตานเปื่อนเราตัเบดิดแล้วก็อันสามีติเบดิดอันเกลีติเบดิดแดแล้วไปถึงปากขอริยติเยตลุลุตุโกปังกาเฉลยเปลี่ยนกึก้ก็เมื่อต้นเหตุที่ ขมมมนุษย์ตีอีคลุกเกียตรติลาพิรรบาทและเมื่ออีคลุกเกียตรติลาพิรรบาบคือคีอสำคัญในะยมาใตาแหมเไปอาเมที่จะแต็งเพื่อเอาลอเดเดเซตในรอดพ้นเปลือนโดยสติปัญญาเดเดเซตโดยความสามารถในขมุมนุษย์ โดยความเสียเลวสลาดตีเมื่อก่อตามที่เยยดจีเมื่อความสามารถของเมื่อก่อตามที่เยยดกล้วยปะเตะกันทุมระวางปอาเลยนั่นก็เมือพระคำของพระเจ้าที่ยืนยันชัดเจนเมื่อเดังนี้อีจึงยอประกาศอีจึงยอบอกอีจึงยอเราอ่อนก้อนข้อมูออีเปลือนตีเดินเข้าใจเราสารวยที่อีเปือนดีทื่อกายตอนที่อีนองตาเดินบรรดาเข้าใจความจริงอีทื่อไปยามเมือเพราะว่าปีอีพีหนึ่งอีพีเปือนตีหนึ่งมายองอีออร์เออหอแตงตายะเออหอแตงตุกตีแรงเจียงจีกันไ้ ผ่านตราผ่านเสื่อมทุกตีแรงเจืองแต่ความเป็นจริงแล้วก็เมื่อเมื่ออีอําเนีงอีเปนเนีงอีคัดเนีงอีอัลเนีงแต่คือนี่อีเนีงแล้วสิแรกเลยสกัดเลยแต่เมื่ออีจียอปฏิเสธก็คือก็เมื่อสิ่งที่น่าคิดมารซาตานที่เตืองความจริงมวยกระตากลากมวยตําปลาเปื้อนโลจัดแต่ส่วนกี่ยกเว้นแค่มวยข้อเมื่อหนึ่งนี้บัญญัติพระเจ้าแค่มีข้ออีน้องแตงประเปื่อนยอมบาตายแฮมอีน้องแตงปเปื่อนเพราะความผิดความบาปในกูด โลกและอีเมกกลพิษคนบาปสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตมากสิ่งบากอย่างจนทั่วจนนับปิจุปิลอนแต่สิ่งที่พระเจ้าห้ามแค่เกินโวยเพราะว่าสิ่งกน,นี้อีจิเปือนจะรับโทษแต่ว่าอีก่อปิเปือนเตแต่งตามอีจิแต่งลดจิมแนวแม้แต่ข้อห้ามก่อจีแต่นั่นคือขมุมนุษย์เมื่ออีครุกแตเราพิโราบาบยอมมาตายแหมกือกีคือสิ่งที่อีป,ประกาศเราซั มวยงอเท่านั้นที่อีเจเปือนได้รับความรอดก็คือการทรงไทยของพระเจ้าเมื่อขโมกมนุษย์อีครุกเกียตรติเราพิรบาบการทรงไทยของพระเจ้าแผนของพระเจ้าแต่การที่จะไถ่เราพิรบาบคือทรงพระเยซูคริสต์เจ้าจยดดูคนที่เสื้อและปลากลองปลาระยมในพระเยซูคริสต์เจ้าจีเปื่อนตีรับความรอดไปต้องครุกตานารกอวจีเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นที่จะเมตตรนองข้ามตานารกอวิจียอกสวรรค์เปือน แต่ขมมนุษย์ตีนี่เปเข้าใจคิดเราซกทุกคนที่ห้านจะต้องยอมสวรรค์แต่งเลอะจะต้องยอมสวรรค์แต่พระคำของพระเจ้ายืนยันการันตีเราสากคนจะแต่งเลอะนามเอเปสามารถที่จะยอมสวรรค์เปลือนเพราะว่าความดีของมนุษย์เนี่ยเปสามารถที่จะยอมสวรรค์เปลือนนอกจากพระเจ้าก็คือความบริสุทธิ์ผุดผ่องเพราะมนุษย์ตีนี่ยัดตาคนตรุมบาปเปสามารถที่จะทะลุบาปเปลือนอีกจะแต่งเลอะนามเอเปเปลือนเด็ดทะลุความบาเปลือน นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องทรงพระเยซูที่เจ้าจูรและเพื่อนอีที่จะปลักล้องระเยมกับพระเยซูและอีจะเปื่อนได้รับความรอดนั่นคือตามือสกีโยงบาตายแหมขอขอบคุณเยาบอที่บอบเปื่อนติดที่ตามตางแต่ตู้จนจบขอพระเจ้าทรงอวยพรเสริมกำลังอีเปรเจาจะนักเฮียนนักึกษาการห้าเฮียนเดบอ อีจีเฮียนจงนามึกก็เลอะเมื่อสิ่งที่เลอยที่สุดแต่ครอนอีที่จะรักพระเจ้าฮัตตาพิจะเปรียพระเจ้าและจอยยอที่ประกาศเรื่องของพระเจ้าเพื่อยงมมาตายแหมคนที่นองตาเดิงพระเจ้านอนจีเปือนได้รับความรอดมันดกอีโลจิมคนสำหรับเมื่อสกีขอพระเจ้าอวยพรกรอสปราบัติปยการสบายเลอะ